ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้นะฮะใกล้จะสงกรานต์เข้าไปทุกทีแล้วนะครับแล้วก็ใกล้ที่จะประกาศโรคโควิดให้เป็นโรคประจำถิ่นไปทุกทีแล้วนะครับผมก็เลยตั้งคำถามกันซื่อๆง่ายๆอย่างเงี้ยนะฮะคนที่ติดกันวันหนึ่งหลายหมื่นเนี่ยนะฮะตอนนี้ยา paxlovid กับ molnupiravir ที่อ้างกันเหลือเกินว่าจะนำเข้ามาตอนนี้อยู่ไหนครับ
ก่อนที่จะไป paxlovid กับ molnupiravir นะคะ ตอนนี้อันดับการติดเชื้อของไทยเป็นยังไงคะ ดีไหม
ตอนนี้นะครับเราติดอันดับโลกครับเรียกว่าอันดับที่ 10 ของโลกนะครับที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดในรอบสัปดาห์นะและอันดับที่ 4 ของเอเชียนะครับนี่ติดอันดับโลกหมดเลยนะทั้ง top 10 ทั้ง top 5 เลยนะครับอันดับหนึ่งของโลกเลยนะเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้นี่ติดประมาณสัก2 ล้านนะฮะในรอบสัปดาห์ฮะเยอรมันเป็นอันดับ2ครับ1,300,000 กว่าและฝรั่งเศสเป็นอันดับ3นะฮะประมาณสัก900,000นะฮะไทยเนี่ยอยู่อันดับ10ครับเราติดอยู่ในสัปดาห์หนึ่งเนี่ย 182,510 รายนะครับนี่คือตัวเลขของไทยครับ
แล้วทีนี้ยังไม่ทันสงกรานต์เลยพี่ติ่งตัวเลขยังแบบติดอันดับโลกขนาดนี้ทั้ง top 10 ทั้ง top 5 ของเอเชียแบบนี้ แล้วหลังสงกรานต์นี่ขยับไหมคะอันดับเนี่ย
แน่นอนนะครับสงกรานต์ก็จะต้องขยับนะฮะและอาจจะขยับมากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะเขาวาง scenario ไว้2แบบนะครับเขาบอกว่าสงกรานต์เนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญครับสถานการณ์ที่1คาดว่าจะติดประมาณสัก 50,000 นะฮะใน 50,000 คนที่ติดเนี่ยจะเป็นปอดอักเสบประมาณสัก 3,000 รายนะฮะแล้วอาจต้องใส่ท่อช่วยหายใจถึง900 รายสุดท้ายจะมีคนตาย100 รายต่อวันนี่เป็น scenario ที่มีการควบคุมอย่างเข้มข้นนะครับส่วน scenario ที่2นะฮะแย่ที่สุดถ้าเกิดว่าผ่อนคลายมาตรการอะไรต่ออะไรไปทั้งหมดนี่นะครับเขาคาดว่าจะมีคนติดวันละเป็นแสนฮะแล้วอาจจะต้องปอดอักเสบ 6,000 รายและต้องใส่ท่อช่วยหายใจ 1,700 รายและอาจจะมีคนตายวันละ250 รายด้วยกันนะครับ
โอ้โห ณ สถานการณ์ตัวเลขจริงปัจจุบันแล้วก็การคาดการณ์แบบนี้ 1 กรกฎาคมยังยืนยันไหมคะว่าจะเป็นโรคประจำถิ่น
แน่นอนนะครับรัฐบาลก็ยืนยันที่จะให้1 กรกฎาคมนะฮะเป็นโรคประจำถิ่นความจริงนี่นะหอการค้าไทยเนี่ยเขาขอเลื่อนให้มาเป็น1 พฤษภาคมด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเอาเข้าจริงเราคุ้นเคยกับมันแล้วโอมิครอนเนี่ยนะเราบอกว่าโอมิครอนเนี่ยมันติดง่ายนะครับแต่มันก็ไม่ได้รุนแรงเท่าเดลต้าหรืออัลฟานะครับแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องลองโควิดหน่อยนึงนะครับอย่างแล้วแต่เขาก็อยากให้สถานการณ์ทุกอย่างมันกลับมาปกติได้เร็วที่สุดและใช้ชีวิตอยู่กับมันแต่มันมีข้อสังเกตนะฮะคุณหยกครับคุณผู้ชมครับคุณไปดูอันดับหนึ่งอย่างเกาหลีใต้หรือเยอรมันหรือฝรั่งเศสหรือแม้แต่อังกฤษนะครับประเทศเหล่านี้เนี่ยประชาชนใช้ชีวิตเกือบจะปกติแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ใช้หน้ากากแล้วนะครับในสถานที่ต่างๆอะไรพวกนี้นะแล้วเลิก work from home แล้วนะครับกนั้นก็ดีนะเราเนี่ยอยู่อันดับ10แต่เรายังเข้มงวดทั้งหมดทุกอย่างเลยนะครับคำถามผมก็คือว่าก่อนจะเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยนะครับและคนก็ติดอัตราวันละเป็นหมื่นสองหมื่นเนี่ยนะคำถามคือยาที่จะสู้กับโควิดเนี่ยที่เราโม้ไว้เนี่ยฟาวิเนี่ยนะสาธารณสุขบอกพอหมอบอกว่าไม่พออ้าวยังไงกันนะฮะหมอว่าสาธารณสุขนะครับ paxlovid molnupiravir แผนที่มีเคยซื้อเนี่ยแผนอยู่ไหนครับ
เอาแล้วลองโควิดอ่ะน่ากลัวขนาดไหนคะ
อาการลองโควิดจากโอมิครอนเนี่ยนะครับมันจะมีอาการหลักๆอยู่3อย่างด้วยกันนะครับคุณหยกครับคือปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะฮะหายใจเนี่ยฮะลำบากหายใจติดขัดและที่สำคัญนะสมองจะล้านะครับผมถึงบอกว่าในอเมริกาก็ดีนะครับในสวีเดนก็ดีเขาประกาศเป็นวาระแห่งชาติแล้วนะครับว่าจะต้องเตรียมงบประมาณรับมือลองโควิดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดประชากรของเขาเป็นลองโควิดขึ้นมาเนี่ยนะมันจะเสียรายได้จากการทำงานนะครับประชาชนวัยเสียภาษีจะหายไปจากระบบนะฮะคำถามคือบ้านเราเนี่ยนะนอกจากฟาวิยังตอบไม่ชัดว่าเหลือมากขนาดไหน paxlovid molnu เมื่อไหร่จะมาเนี่ยนะครับเรายังต้องมาตอบคำถามไม่ได้ด้วยนะครับมีแผนรับมือกับลองโควิดกับประชาชนแค่ไหนครับ
favipiravir ตกลงพอหรือไม่พอแล้วตกลงใครจะได้บ้างคะบางคนบอกว่าอ้าวแล้วทำไมบ้านนี้ได้แล้วทำไมฉันเป็นแล้วฉันไม่ได้อะ
ครับโดยมากแล้วก็ไม่ค่อยได้หรอกนะครับเพราะว่าสาธารณสุขเขาบอกเองนะฮะว่ายา favipiravir ไม่ใช่จะแจกให้ทุกคนที่ติดโควิดนะครับผู้ป่วยที่เล็กน้อยหรือไม่มีอาการฮะจะไม่ได้รับยาหรอกครับไม่ว่าจะเป็นฟาวิหรือโมนูหรือ paxlovid นะครับยามันเป็นสารเคมีนะครับอาการไม่แรงเนี่ยนะแล้วกินเข้าไปมันจะดื้อยานี่หมอบอกอย่างนี้นะครับและที่สำคัญนะมันจะลดค่าใช้จ่ายของประเทศด้วยฟาวิเนี่ยมัน800 บาทนะฮะต่อคนนะครับถ้าเป็นโมนูหรือ paxlovid นะฮะคอร์สละ 10,000 บาทนะครับคุณฉีดวัคซีนเข้าไปในคุณติดโควิดเนี่ยผ่านไป5วันเนี่ยนะครับก็เหมือนคนได้กินยา favipiravir อยู่แล้วนี่หมอเขาชี้แจงอย่างนี้ครับ
ก็เข้าใจเรื่องของงบประมาณว่ายาไอตัว paxlovid เนี่ยมันจะแพงกว่า favipiravir แต่ว่า favipiravir เราก็รู้กันดีอยู่ว่ามันเอามาใช้แทนนะคะแต่ paxlovid กับ molnupiravir มันตรงโรคกว่านะพี่ติ่งมันอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
แน่นอนนะครับตอนนี้นะฮะ molnupiravir กับ paxlovid นี่นะครับในอังกฤษกับในอเมริกาเนี่ยเขาใช้แล้วนะครับเพราะว่าบริษัทเมอร์ที่ผลิตโมนูเนี่ยฮะเขาผลิตไปปีที่แล้วนี่นะฮะ 180,000 ชุดครับแล้วก็ใช้กันแล้วนะครับปีนี้เขาผลิตอีก50 ล้านชุดนะครับส่วนไฟเซอร์ที่ผลิต paxlovid นะฮะปีที่แล้วเขาผลิตไป10 ล้านชุดนะครับแล้วก็แจกจ่ายกันไปหมดแล้วนะฮะปีนี้เขาผลิตอีก20 ล้านชุดคำถามผมคือว่าจะเอามาให้คนไทยสัก1 หรือ 2 ล้านชุดเนี่ยนะฮะมันจะมาตอนไหนแล้วมาเมื่อไหร่นะครับเมื่อพูดไปอย่างนี้ผมก็ไปดูข้อมูลนะคุณหมอเขาบอกว่ายาจะมาหลังสงกรานต์นะพวกฟาวิโมนูเนี่ยนะฮะจะมาอีก75 ล้านชุดด้วยกันนะครับและ paxlovid นี่นะครับเราซื้อไว้ 50,000 โดสนะครับแต่ยังไม่รู้หรอกครับว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับเข้าใจว่ามาทางเรือนะอาจจะช้าหน่อยครับ
พูดถึง paxlovid กับ molnupiravir ยังมาไม่ถึงเมืองไทยก็จริงอ่ะพี่ติ่งแต่ต่อให้มาก็ไม่ได้ได้ทุกคนอยู่ดีนะคะหมอบอก
ครับคือหมอไทยเนี่ยบอกว่าพยายามที่จะไม่ให้คนที่มีอาการน้อยๆนะครับเพราะว่าอยู่บ้านก็รักษาได้นะฮะกินฟ้าทลายโจรไปกินยาแก้ไอไปฉีดคอไปนะฮะเดี๋ยว 2-3 วันก็หายเพราะว่าได้วัคซีนแล้วนะครับแต่แตกต่างจากที่อังกฤษและอเมริกานะครับ ก็คือการกำเนิดขึ้นของ paxlovid กับ molnupiravir ก็เพื่อที่จะจัดการคนที่ติดโควิดภายใน 5 วันที่ติดหรือ 3 วันที่ติดนะครับเขามีผลทดลองอย่างนี้ครับคนที่ได้กินยาพวกนี้ภายใน 3 วันที่ติดโควิดนะครับลดการตายได้ 89% ถามพี่น้องประชาชนว่าเอาไหมครับนะถ้ากินภายใน 5 วันที่ติดโควิดลดอัตราการตายได้ 85% ถามว่าเอาไหมครับและที่สำคัญนะครับสำนักควบคุมยาของอังกฤษนะครับ MHRA เนี่ยเขาบอกว่าควรใช้ยาชนิดนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะอะไรครับคุณหยกครับเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สาธารณสุขทั่วโลกต้องการที่สุดนะครับ1ครับลดการเข้าโรงพยาบาลของประชาชนได้ครึ่งหนึ่งครับ2ครับลดจำนวนคนตายได้มหาศาลถามว่ากระทรวงสาธารณสุขไทยเอาไหมครับ ผมไม่รู้นะครับว่ารัฐบาลนี้เนี่ยที่ชักช้าเนี่ยเพราะว่าต้องการรอ molnupiravir paxlovid ที่เป็นเวอร์ชั่นของจีนหรือเปล่าครับ
ก็อาจจะไม่ต้องรอของจีนก็ได้พี่ก็ของเราก็มีการวิจัยอยู่นะคะยารักษาโควิด -19 เนี่ย
จริงๆเราก็มีแผนอยู่แล้วนะครับตั้งแต่จะผลิตฟาเวียเพื่อใช้แทนฟาวิที่นำเข้าเนี่ยนะครับเราคิดถึงขั้นที่จะผลิตแบบ molnupiravir หรือ paxlovid เลยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะเชื่อมั่นว่าคนไทยนั้นทำได้นะครับกันนั้นก็ดีฮะแม้แต่วัคซีนเนี่ยเราก็พูดกันมาหลายปีแล้วว่าคนไทยก็มีหลายบริษัทหลายองค์กรที่พยายามจะผลิตวัคซีนแต่ทั้งหมดนี้ยังมองไม่เห็นอะไรเป็นรูปธรรมเลยผมไม่แน่ใจเพราะว่ารัฐบาลนั้นไม่เคยให้งบไม่เคยให้การสนับสนุนอย่างเป็นจริงเป็นจังหรือว่ามันเป็นเพราะปัญหาอะไรฮะของไทยมันถึงเอามาใช้ไม่ได้จนกระทั่งโควิดมันจะหมดอยู่แล้วนะครับ